ผมนายณัฐชัยสิงห์สัตย์ นิสิตมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒเอกการศึกษาพิเศษและการสอนวิทยาศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์ครับ รู้หรือไม่บนโลกเรามีประชากรที่ไม่ดื่มเหล้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก ข้อมูลทางสถิติ จากวิกิพีเดียในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ใหญ่กว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกไม่ดื่มเหล้า ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา ขณะที่ สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยดื่มเหล้ามาก่อนเลย ส่วนอีก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เคยดื่มเหล้ามาก่อน แต่สามารถเลิกดื่มเหล้าได้ ดังที่ เบนจามิน อาริเลซาเอนได้กล่าวเอาไว้ หากเราเลิกได้ครั้งหนึ่ง เราจะเลิกได้ตลอดชีวิต เราจะมีวิธีการไม่ดื่มเหล้าหรือเลิกดื่มเหล้าได้อย่างไรได้บ้าง เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ไม่เคยดื่มเหล้ามาก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณครูนิถาพัฒน์ ลูกบุญครูสอนวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนประชาราษฎร์อุปถัมภ์วิทยาครับ สวัสดีครับคุณครูนิถาพัฒน์
สวัสดีครับณัฐชัยครับ
ผม ผมขอความร่วมมือเวลาคุณครูสักครู่ ขอ ขอสัมภาษณ์เรื่องกว่าจะเป็นคนไม่ดื่มเหล้าได้ไหมครับคุณครู
ได้ครับ
คุณครูคิดว่าคนไม่ดื่มเหล้าดีหรือเปล่าครับ
ก็ต้องดีมากอยู่แล้วลูก เพราะว่าการดื่มเหล้าเป็นสิ่งที่ไม่ดี
และ คุณครูดื่มเหล้าหรือเปล่าครับ
ไม่ดื่มครับ
อ๋อ แล้วคุณครูคิดว่าคนที่ดื่มเหล้ามีสาเหตุมาจากอะไรบ้างเหรอครับ
สาเหตุก็คือถ้าเป็นวัยรุ่นก็น่าจะอยากทดลองตามเพื่อน เพื่อนชวนขัดเพื่อนไม่ได้ หรือถ้าเป็นวัยทำงานก็น่าจะอยากเข้าสังคม อยากมีเรื่องคุยกับเพื่อนๆ หรือบางคนก็อาจจะมีความเครียด มีความทุกข์ก็เลยหาทางออกโดยการดื่มเหล้าครับ
คนที่ดื่มเหล้ามีผลเสียอย่างไรบ้างเหรอครับ
ผลเสียก็คือทำลายร่างกายเราโดยตรงเลยก็คือทำลายสุขภาพ แล้วก็ทำลายเงินในกระเป๋าเราด้วย เงินในในกระเป๋าเราก็จะหายไปเพราะเอาไปซื้อเหล้ามาดื่ม แล้วก็ทำให้เราขาดสติด้วยครับ ทำอะไรในสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ เหมือนที่โบราณบอกว่าน้ำเอ่อเป็นน้ำเปลี่ยนนิสัยนั่นเอง จากที่เป็นคนดีอาจจะทำไม่ดีในบางอย่างก็ได้ครับ
เราจะมีวิธีการในการป้องกันการดื่มเหล้าอย่างไรบ้างครับ
วิธีป้องกันก็คืออยู่ที่ตัวเราเลย เราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง รู้จักปฏิปฏิเสธเพื่อนถ้าเพื่อนชวน แล้วก็ให้คิดถึงผลเสียมากๆ เราจะได้ไม่ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีก็คือการดื่มเหล้านั่นเอง แล้วก็สติเราก็อยู่ครบครับ
แล้วการดื่มการไม่ดื่มเหล้าเลยมีผลดีอย่างไรบ้างเหรอครับคุณครู
ผลดีก็คือร่างกายเราก็จะแข็งแรง สุขภาพเราก็จะดีด้วย แล้วก็สติเราก็จะมีเงินเราก็ยังเต็มกระเป๋าเหมือนเดิม แล้วก็ช่วยลดอุบัติเหตุด้วยครับ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นด้วยครับ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับคุณครู ผมขอตัวนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
จากการสัมภาษณ์บุคคลไม่ดื่มเหล้า และข้อมูลจากกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สาเหตุของการดื่มเหล้าเกิดจาก การเข้าสังคม ตามเพื่อน อยากลอง กระตุ้นความมั่นใจ คลายเครียด เลียนแบบคนในครอบครัว ส่งผลให้เสี่ยงเป็นมะเร็ง ร่างกายไม่แข็งแรง ความจำเสื่อม หัวใจวาย สมรรถภาพทางเพศเสื่อม ขั้นตอนในการเลิกดื่มเหล้า หนึ่ง ตั้งเป้าหมายหาเหตุผลในการเลิกดื่มเหล้า สอง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เป็นนิสัยการดื่มเป็นดื่มน้ำเปล่าแทน สาม สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเลิกดื่มเหล้า หลีกเลี่ยงร้านเหล้า หากิจกรรมอื่นทดแทน สี่ ขอความช่วยเหลือให้คนในใกล้ชิด ช่วยกระตุ้นเตือนความจำในการเลิกดื่มเหล้า ห้า ขอคำปรึกษาจากแพทย์ หก เข้ารับการบำบัดหากอาการรุนแรง การเป็นคนไม่ดื่มเหล้าจะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ความคิดความจำดี ประสิทธิภาพการทำงานที่ดี ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดี ผิวพรรณสดใส นอนหลับง่าย หากเราอยากเลิกดื่มเหล้า เราต้องตระหนักถึงผลเสีย แล้วหาเหตุผลที่จะเลิก และเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตามมา แถมประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็นอีกด้วย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ